จนนะคะ ฟังชัดๆอีกรอบนึงนะคะ ครุฑเก้าเหลี่ยมพศ สองห้าหนึ่งห้านะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละสามสิบบาทนะคะ ขอเหรียญแท้ค่ะ ไม่แท้ไม่รับนะคะ มาคุยกันถึงเรื่องเหรียญครุฑ กันต่อครุฑเก้าเหลี่ยมนะคะ ครุฑ ครุฑในรัชกาลที่เก้าอันนี้เป็นห้าบาทเหรียญแรกในรัชกาลที่เก้านะคะ ก่อนหน้านี้เขาใช้ธนบัตรแบบสิบสองอะเนาะ ต่อจากธนบัตรแบบสิบสองเอ้ยไม่ใช่แบบสิบสองขออภัยค่ะแบบสิบเอ็ดนะคะห้าบาท ธนบัตรห้าบาทแบบสิบเอ็ดค่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเหรียญแทนเหรียญนี่เริ่มใช้ออกเมื่อปี เริ่มออกใช้เมื่อปีพศสองห้าหนึ่งห้าค่ะ เป็นเหรียญคิวโปนิเกิลนะคะ พระบรมรูปค่ะ ครุฑพาพศสองห้าหนึ่งห้า ชนิดราคาห้าบาทค่ะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบเจ็ดมมน้ำหนักเก้ากรัมค่ะจำนวนผลิตนะคะสามสิบล้านหนึ่งหมื่นหกพันเหรียญ สามสิบล้านค่ะ ราคาประเมินไว้นะคะ ยู เอ็น ซี ประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละสามร้อยบาท นะคะ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านใช้สวยๆเลยนะคะ เมื่อก่อนป้านาเคยมีเหมือนกันแต่ขายหมด เห็นแก่เงินนะคะ อันนี้ก็อันนี้ก็ผ่านใช้น้อยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ผ่านใช้น้อย อันนี้ถือว่ายังสวยอยู่ อันนี้ก็ขายได้ค่ะ หลักร้อย เห็นไหมคะ ที่ป้านาถึงได้บอกว่า ป้านาถึงได้บอกว่าที่ดำบ้างบิ่นบ้างป้านาถึงบอกรับได้ เพราะว่าอย่างสวยๆเนี่ยก็เอาไปถัวเฉลี่ยกันกับเหรียญดำเหรียญเสียใช่ไหมคะเนี่ยอันเนี้ยอันบนก็อาจจะขายได้ก็เกินสามสิบบาทแหละนะคะเหรียญแท้ส่วนเหรียญนี้ก็เป็นร้อยเนี่ยค่ะเอามาถัวเฉลี่ยกันซื้อง่ายขายคล่องเนาะ